กราบสวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับพี่ วันนี้ณรงค์มีรถมานำเสนอขายนะครับ เสียงลมอาจจะดังบ้างนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นค่ายของ Yamaha นะพี่ชื่อเจ้า RXS นะครับพี่ 115 cc นะครับรถคันนี้ก็คือ รถเดิมๆนะพี่เก่าๆนะครับเนาะ คันนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะพี่คันนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ ก็ชุดสีก็ตีประมาณสัก 10%นะครับพี่ 10% รถคันนี้ เบ็ดเสร็จแล้วดูโดยรวมแล้วก็อยู่ประมาณ 30%นะครับ ทั้งคันเลยนะพี่สำหรับสายปั้นนะครับ สายปั้นหรือว่าสายที่แบบว่า เอาไปขับขี่แบบกลางทุ่งหรือว่าแบบ กลางไร่กลางนาหรือว่าแบบว่าขี่แถวบ้านกินเหล้าอะไรประมาณนี้นะพี่ก็สามารถซื้อไปขี่ได้นะครับสำหรับคันนี้นะพี่อ่ะวนดูรถกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกล้อสีทองนะครับพี่ขอบ 17 นะครับ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังชุบโครเมียมนะครับพี่ แล้วก็เบรกหน้าเบรกหลังอยู่นะครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับพี่ แล้วรถคันนี้นะครับรถคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับพี่เอกสารพร้อมชุดโอน ภาษีเต็มปี 66 เลยนะพี่คันนี้เนาะภาษีเต็มปี 66 เลยนะครับ นี่นะครับพี่เล่มเอกสารครบเลยนะครับพี่แล้วก็ รถมีเล่มเอกสารครบ ภาษีเต็มปี 66 นะครับพี่รถคันนี้เนาะ รถคันนี้นะครับพี่มันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับพี่ ข้อดีของมันคือเครื่องดีนะพี่เครื่องดีเครื่องเงียบ แต่ข้อเสียของมันก็คือโดยรวมรถเนี่ย ค่อนข้างประมาณ 30% เพราะว่ารถมันเก่านะครับพี่ รถมันเก่ารถคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 40 กว่าปีนะครับพี่ 40 กว่าปีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะพี่ รถคันนี้นะพี่รถคันนี้สตาร์ทติดขี่ได้เครื่องดีนะครับพี่เครื่องดีระบบไฟครบใช้งานได้ทุกจุดเลยนะพี่ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับพี่ใช้งานได้หมดแต่ดังปกติเลยนะครับพี่ แต่ว่า ข้อเสียของมันคือแบตเตอรี่ไม่มีนะครับพี่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่เอาเองนะครับตรงนี้นะครับพี่ ประมาณนี้แล้วก็ ออโต้ลุกนะครับพี่หรือว่า 2G ของเรา แยกถังนะครับพี่ ดูดปกติใช้งานได้ครบเลยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับพี่ อันนี้ก็คือข้อดีของมันก็คือเข้ามาใกล้ๆก่อนครับ ข้อดีของมันก็คือ เครื่องมันดีแต่ว่าโลโก้ถังเนี่ยเป็นโลโก้เดิมนะพี่แล้วก็โลโก้กระเป๋าเนี่ยถ้าใคร มันจะมีแตกอยู่นะครับพี่แต่ถ้าใครถอดโลโก้นู้นออกมันก็จะมีสติกเกอร์อยู่นะครับพี่ก็เป็นคล้ายๆแบบ RX 115 อยู่ตรงนี้นะครับพี่เนาะเรามาดูด้านนี้ครับ ข้อเสียของมันก็คือมันแตกนะพี่เห็นไหม มันแตกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับพี่ด้านนี้โลโก้ถังก็อยู่ครบปกติเป็นโลโก้เดิมเป็นน็อตเดิมด้วยนะครับพี่แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือ ยังดีอยู่นะครับพี่เป็นโลโก้ RXS นะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนคันนี้นะพี่เป็นเสื้อเดิมเลยมั้งรถเดิมๆนะพี่รถเดิมๆเครื่องแห้งๆนะพี่ตามสภาพกันไปนะครับอันนี้ก็จะลอกแล้วนะพี่ นี่นะครับก็คือเป็นคาบูเดิมนะครับพี่เป็นคาบูเดิมนะครับตัวนี้นะครับพี่แล้วก็รถคันนี้นะพี่ต้องบอกก่อนว่ารถเครื่องดีโดยรวมโอเคนะครับพี่แต่ว่า มันเก่านะพี่รถมันเก่าผมตีรถคันนี้ 30% นะพี่เพราะว่ารถมันเก่านะครับ อย่างขาตั้งนี่ต้องเอาไปเปลี่ยนกันนะพี่เพราะว่าผมเอาอันนี้รองไว้นะพี่เพราะว่าหนึ่งเขาเชื่อมด้านขาตั้งมานะครับพี่ เขาเชื่อมตรงนี้มาเพราะว่าให้มันสูงกว่าเดิมหรือว่าทางที่ดีก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับพี่ แล้วก็ส่วนเรือนไมล์นะครับพี่ขึ้นมาครับ ส่วนเรือนไมล์ตรงนี้นะพี่คือเรือนไมล์เนี่ยเจ้าของเดิมเขาน่าจะเปลี่ยนมานะพี่ เปลี่ยนมาแต่มันไม่ขึ้นทั้งสองอันเลย สาเหตุอะไรถึงไม่ขึ้นนะพี่ มาดูตรงนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นสายเรือนไมล์นะพี่เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสายเรือนไมล์สายเรือนไมล์อยู่ตรงนี้นะพี่มันจะมีเฟืองนะต้องบอกไว้ก่อนมันจะมีเฟืองเรือนไมล์อยู่ตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะสึกหรือว่าบางทีมันอาจจะตายเพราะรถมันนานแล้วเนาะบางทีอาจจะเฟืองอาจจะชำรุดไปตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ไม่งั้นสายอาจจะขาดในก็เป็นไปได้นะพี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับพี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่ตรงนี้จะเป็นสายวัดรอบนะครับลมอาจจะดังหน่อยนะครับพี่ๆตรงนี้จะเป็นสายวัดรอบของเขาเลยนะครับพี่ที่มันไม่ขึ้นสายอาจจะขาดตรงนี้นะครับเป็นไปได้เลยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่คือข้อเสียของมันนะครับพี่ และอีกอย่างรถคันนี้ก็คือโดยรวม มันขับขี่ได้นะพี่มันขับขี่ได้เครื่องดีระบบไฟครบแต่ว่าต้องพี่ๆต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เอาเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะพี่เจ้าของเขาคือเขาใส่หน้ากากแต่ว่าจริงๆแล้วหน้ากากอ่ะมันจะมีขายึดของมันนะพี่มันจะมีขายึดโดยตรงเลยแต่ว่าขายึดโดยตรงอ่ะ ของเขาอ่ะคงจะถอดไว้นะพี่ดูท่าแล้วนะคงจะถอดเก็บไว้นานหรือว่ามันไม่มีเขาก็เลยเอาหน้ากากแบบนี้มาใส่นะคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าดูจากสีแล้ว เขาอาจจะเคยทำสีมาก่อนนะครับพี่เขาอาจจะ ใส่เหล็กมาเพื่อยึดหน้ากากนะครับแต่ว่ามันแน่นมากเลยนะมันไม่หักมันไม่ปลิวไปไหนนะพี่คือต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าพี่ๆอยากจะได้เดิม ก็หาซื้อกันมาใส่เอาเองนะพี่สมมุติว่าเป็นขาหน้ากาก ที่ผมเคยสั่งซื้อก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะพี่เนาะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท ประมาณนี้ครับแล้วก็ รถคันนี้นะพี่ เวลาขับขี่นะครับอาจจะแข็งๆหน่อยนะครับพี่เพราะว่าทำไมมันถึงแข็งโช้ค อาจจะเก่าแล้วนะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ ตรงนี้นะครับพี่ต้องบอกไว้อย่างนี้แล้วก็ท่อนะครับพี่ท่อก็มันเป็นท่อเดิมนะครับถ้าพี่ๆท่านใด พอใจนะพี่พอใจในรถคันนี้ก็สามารถซื้อได้ แต่พี่ๆคนไหน ซื้อแล้วอยากจะทำชุดสี เป็นสีอื่นก็ได้ครับพี่หรือว่าจะเอาท่อไปชุบโครเมียมก็ได้นะครับพี่หรือว่าจะเปลี่ยนยางสักคู่หนึ่งเปลี่ยนวงล้อขอบ18ใส่สักคู่หนึ่งก็สวยนะครับพี่สำหรับคันนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับพี่ ส่วนคันนี้เป็นป้ายสุโขทัยนะครับพี่เป็นป้ายสุโขทัยนะครับรถคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับพี่ภาษี ปี66นะครับพี่ภาษีเป็นปี66นะครับ รถก็ประมาณนี้เลยนะพี่อันนี้คือข้อเสียของมันข้อเสียของมันก็คือ1เรือนไมล์ไม่ทำงานเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยสายก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นด้วยเฟืองไมล์ก็ได้1อย่างนะครับพี่อย่างที่2ขาตั้งชำรุดนะครับพี่ตรงนี้ต้องไปเปลี่ยนกันเองนะครับ แล้วก็3นะครับพี่เหล็กยึดหน้ากากไม่ใช่ของเดิมนะครับแค่นั้นเองนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมโอเคนะครับ แล้วก็4นะครับวงล้อนะครับพี่วงล้อจริงๆของ RXS เนี่ยจะต้องเป็นขอบ18นะครับพี่แต่อันนี้เขาใส่ขอบ17มานะครับ ยางหน้าหลังเก่านะพี่ต้องบอกไว้ก่อนถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีหรือว่าพี่ๆจะไปใช้งานกันก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับพี่หรือว่าใครจะไปขี่แบบนี้ก็ได้เพราะมันยังขี่ได้ต้องบอกแบบนี้ ประมาณนี้แต่ว่าเบาะเนี่ย ลูกค้าน่าจะหุ้มมานะครับพี่เจ้าของเดิมน่าจะหุ้มมานะครับไม่ใช่เบาะเดิมนะครับพี่ ต้องบอกแบบนี้ชัดเจนนะครับ แล้วรถคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนภาษี66นะครับพี่ แล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับคันนี้เนาะ หรือว่าพี่ๆท่านใดซื้อนะต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ หรือว่าพี่ๆท่านใดซื้อนะครับซื้อคันนี้อยากจะให้ผมทำสีผมทำให้ได้อยากจะให้ผมเอากันตกไปชุบโครเมียมเอาท่อไปชุบโครเมียมอะไรประมาณเนี้ยพี่ผมทำให้ได้หรือว่าจะให้ผมเนี่ย เปลี่ยนวงล้อให้ใหม่หน้าหลังเลยแล้วก็เป็นขอบ18เป็นขอบเดิมเปลี่ยนทั้งยางเปลี่ยนทั้งล้อด้วยเปลี่ยนทั้งซี่ลวดด้วยก็จะสวยขึ้นนะครับพี่รถเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่แต่ก็ เพิ่มเงินมานิดหน่อยนะครับพี่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนก็เพิ่มเงินมานะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับพี่ แต่รถคันนี้สตาร์ทง่ายพี่สตาร์ทง่าย รถสตาร์ทติดง่ายพี่สำหรับคันนี้นะรถสตาร์ทติดง่ายแล้วก็เดินเบาได้เสถียรมากนะครับพี่ขับขี่ก็โอเคอ่ะมันก็ขับขี่ได้สัก60 70อะไรประมาณเนี้ยขับขี่ได้มั้งแต่ถ้าจะให้แรงๆจูดจ๊าด100กว่าๆนี่มันไปไม่ไหวแล้วพี่เพราะว่าทำไมไปไม่ไหวรถมันแค่115 cc เองก็เหมือนกับรถเครื่อง100นั่นแหละพี่ก็บิดได้เต็มที่ก็ประมาณ100นึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ100นึงดีไม่ดีอาจจะไม่ถึงอาจจะได้สัก80นะครับพี่เพราะว่าเครื่องมันเก่าเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับลองขี่ให้พี่ดู ประมาณนี้นะพี่รถคันนี้ก็ขับขี่ได้ปกติเลยนะพี่รถคันนี้ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับอาจจะแข็งๆหน่อยนะครับพี่อาจจะเป็นด้วยโช้คด้วยอะไรเนาะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เอาไปขับขี่ได้สบายพี่เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนรถคันนี้นะพี่ ราคาเบาๆพี่10,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้รถคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนภาษีปี66นะพี่เนาะต่อถึงปี66นะครับคันนี้เนาะ โอเคครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 094 281 9919 นะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะดูโซ่สเตอร์ให้ว่ามันโอเคไหม เพราะว่าผมก็เพิ่งรถได้มาเมื่อวานคันนี้ผมซื้อเข้ามาเมื่อวาน โอเคนะครับพี่โซ่สเตอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ หมดแล้วนะพี่ต้องบอกงี้ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับโซ่สเตอร์ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับพี่ ถ้าใครได้ไปก็ไปเปลี่ยนเอาแค่นั้นเองนะครับพี่หรือว่าจะให้ผมเปลี่ยนไปให้ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ มาดูตรงนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับรถทรงเดิมๆนะครับพี่ทรงเดิมๆ ขายตามสภาพกันไปนะครับ ขายตามสภาพกันไปนะพี่สำหรับคันนี้เนาะ โอเคครับพี่แบบนี้เลยงั้น ณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับคันนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับพี่ก็ติดต่อมาได้นะรถคันนี้สีตรงเล่มนะพี่สีตรงเล่มเป็นรถคนสุโขทัยนะครับพี่ รถมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับภาษี66เนาะแผ่นป้ายทะเบียนมีนะครับเล่มเอกสารครบชุดโอนมีครบเลยนะครับพี่บัตรประชาชนเจ้าของนะครับ ถ้าใคร สนใจก็ถ้าใครจะไปขี่แนวนี้เลยนะพี่ต้องบอกก่อนนะ ถ้าใครจะไปขี่แนวนี้เลยก็เติมน้ำมันกับออโต้ลุปอย่างเดียวขี่ได้ครับพี่ไปไหนก็ไปได้แต่ถ้าคนอยากจะ แต่ถ้าพี่ๆบางคนอาจจะขยับไปอีกหน่อยนึงอยากจะแบบอยากให้มันปิ๊งกว่านี้อยากให้มันสวยกว่านี้อยากให้มันดีกว่านี้ก็ สั่งมาครับเดี๋ยวทำให้นะครับพี่ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะไปเก็บกันเองก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ตีให้ 30% นะครับพี่ชุดสี 10% นะครับพี่โดยรวมรถคันนี้ประมาณ 30% นะครับสำหรับ RXS คันนี้เนาะแต่วิ่งได้ขี่ได้โอเคครับขอบพระคุณมากครับ